ไข่เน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 ่ตั้งไข่ตั้งไข่ครับหนึ่งสองตั้งไข่
เดินไปเดินไปเดินไปเลย
เดินไปเดินไปเลย
เฮ้ยเก่งตะไคร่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 ไป
ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่
เอเล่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 เก
เก่งเก่ง่เก่งตั้งไข่ไว้
ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ตั้งไข่แล้ว
ตั้งไข่ลูกตั้งไข่
ตั้งไข่แล้วหายไป
ตั้งไข่ตั้งไข่โว้ย
น้องตะไคร่ลูกตะไคร่แล้วลูก น้องเอ้ย ปล่อยมือลูกตั้งไข่ตั้งไข่
ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่
เนี่ยนะตั้งไข่ตั้งไข่เข้าใจขอจะกินบอบุญวะ
ใจใจใจ
ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ นี่ไหน ตั้งไข่เลยตั้งไข่เลย
ไหนกินมีไหน กินมีไหนตั้งไข่ตั้งไข่ มามาตั้งไข่นี่ตั้งไข่นี่นะ
เนี่ยนะตั้งไข่นี่
ใกล้หน่อย
เออ ตั้งไข่ตั้งไข่
ตายพอบุ
เออ มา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 
ตั้งไข่แล้วตั้งไข่แล้ว
ตั้งไข่แล้วตั้งไข่แล้ว
ตั้งไข่
เอ้เล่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 
เออ ตั้งไข่ตั้งไข่มาตั้งไข่มาตั้งไข่มาแล้วตั้งไข่มา
เอาตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ใหม่ตั้งไข่ใหม่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเก่งเก่
เออเก่งเก่งเก่งเลยเก่งจังเลยจะมาทำไม
งเก่งเลยกันเลยกันเลยกันเลย
โอเค
อะไรเก่ง
โอ้ยโอ้ย เก่งจัง